สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับหลอนสายใต้กันอีกแล้วนะครับ ก็ปีใหม่แล้วนะครับ ศักราชใหม่แล้ว หลอนสายใต้ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะสบายกันดี ปีใหม่ ปีนี้ก็ขอให้สุขภาพเพื่อนๆแข็งแรง อยู่กันกับเราไปกันนานๆนะครับผม หลอนสายใต้วันนี้ก็มีเรื่องมาเล่าความกันแล้ว แต่ หลอนสายใต้ มารอบนี้ ไม่ใช่เป็นเรื่องของผมเองนะครับ เป็นเรื่องของน้องผม ที่อยู่ด้วยกันกับผมทุกวัน ในก่อนที่จะปีใหม่ได้ประมาณสัก ครึ่งเดือน น้องผม อ่ามันออกไปตัดยาง มันออกไปจากบ้านผมประมาณช่วงประมาณสิบเอ็ด มันจะตัดยางประมาณสิบสองครึ่ง มันก็ออกไป ไปได้รักถึงป่าย่าง อุ๊บ ตัดได้ย่างทักสองโสด มันก็โทรมาหมู่ผม ที่บ้าน ผมว่าน้องมาโทรมาทำไร ดึกป่านนี้แล้ว ผมว่าคุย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 กับมัน มันว่าเดินอย่าเพิ่งวางสายอยู่เป็นเพื่อนมันก่อน เราก็นึกสังหรณ์ใจแต่การนึกในใจว่าเออน้องมันตัดยางอยู่อย่าเพิ่งทำไรก่อน มันตัดยางจนเสร็จ ประมาณว่าเช้า ประมาณห้าโมง น้องมันกลับมาที่บ้าน ถามว่าเอ้าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงคุยถึงโทรหาหมู่พี่ทั้งคืน มันก็เล่าให้ฟังว่า ตอนที่ขี่รถไปตัดยาง อ่าไปถึง มันเป็นทางเปลี่ยวไม่มีรถเคยวิ่งมาสักคนนึง พอไม่มีรถเคยวิ่งมาสักคนนึง มันก็ขี่ไปเรื่อยๆในซอยหลังบ้านของมัน แต่ซอยหลังบ้านของมันพูดได้ว่าเปลี่ยวจริงๆเลยครับ ต้องผ่านสวนปาล์มซึ่งมืดมากไม่มีบ้านคน โอเคไปได้สักพักหนึ่ง มันจะมีเป็นลานว่าง ตรงนั้นแล้วก็มันจะมีกระต๊อบหรือบ้านเราเรียกว่าน้ำนะครับ อยู่เล็กๆน้องว่าทีแรกมันก็ไม่ได้คิดไร มันก็คิดว่า สงสัยต้นไม้ แต่พอมันมองอีกทีนึง มันว่าไม่ใช่แล้ว มาครบเลยครับ ทั้งหัวทั้งหน้าทั้งตาทั้งปาก ยื่นตัวสูงว่าหลังคากระต๊อบ ยื่นตัวสูงมา มันว่าทีแรกมันคิดว่าเป็นเฮา แต่พอมันมองอีกทีครับ ทีนี้เลยครับ ทำให้สติสติของมันหลุดลอยไปเลยครับ แค่รถเกือบเกิดอุบัติเหตุครับ แต่ว่าพอดีมันตั้งสติได้ พอตั้งสติได้แค่นั้นแหละครับ มันบิดไม่เหลวหูเหลตา มันก็แค่ไปจึงส่วนย่างของมัน จนมันโทรมาเรา แล้วมันก็เล่าเหตุการณ์ให้พ่อมันฟัง พ่อมันบอกว่า เจอดีอะมึงตอนเช้าไปวัดนะ มาพอมันเล่าฟังว่า ตรงนั้นอะสมัยก่อนอะเป็นทางผีผ่าน ของบรรพบุรุษสมัยก่อน นานมาแล้ว น้องมันก็ว่า มันก็ไม่รู้ แต่นั่นแหละครับ ตัวผมเองก็ไม่เคยพบเจอกับตัวผมเองแบบจังๆเพื่อนๆแล้วครับ ถ้าเจอเหตุการณ์แบบพบเจอเป็นตัวเป็นตนแบบนั้น เพื่อนๆจะทำยังไงครับ ใครมีประสบการณ์อะไรดีๆเด็ดๆก็มาเล่าผมฟังได้นะครับ วันนี้หลอนสายใต้ก็มีเรื่องราวไม่นาน เปิดศักราชใหม่เราเอาแบบสั้นๆได้ใจความ กันพอประมาณ กับผม ก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์ให้หมู่เราด้วยนะครับผม หลอนสายใต้ก็ยังรักทุกคนเหมือนเดิมนะครับผม ในปีนี้หมู่เราจะมีคลิปไร่ออมกันอีก อย่าลืมติดตามชมนะครับ แต่เรื่องเที่ยวก็ยังคงเที่ยวเหมือนเดิมนะครับ ที่หายหน้าหายตาไปก็ไม่ได้ไร มาแค่พักผ่อนร่างกายจิตใจเพื่อพร้อมเพื่อจะทำคลิปใหม่ๆให้เพื่อนๆรับชมครับ ว่าด้วยครับ ขอบคุณมากครับผม จะหลอนสายใต้ครับผม